เวลาของตะลุยต่อยอดแล้วคุณผู้ชมวันนี้จะพาไปดูไอเดียเกษตรกรเขาปลูกคุณนายตื่นสายทำเงินได้ดีเพราะที่นี่เขาบอกมีหลากหลายสีสันหลายเฉดสีรวบรวมเอาไว้เยอะที่สุดสร้างรายได้ได้ทั้งปีติดตามกันเลยครับ
เป็นสวนคุณนายตื่นสายที่มีสีมากที่สุดในประเทศไทย
โอ้โหคุณนายตื่นสาย
ใช่ค่ะ
วันนี้ผมตื่นไม่สายแล้ว <laughs> ผมตื่นเช้า
ใช่ค่ะใครจะมาสวนพี่ต้องตื่นแต่เช้า เพื่อจะมาถึงที่นี่สายและดอกไม้บานพ้อดี
โอ มีสายพันธุ์อะไรบ้างครับพี่ตอนนี้
ใช่ค่ะ มีคุณนายตื่นสายค่ะ
ครับ
คุณนายแหวนเพชร แพรเซี่ยงไฮ้ ลานแพร แล้วก็แพรจัมโบ้ค่ะ
โอ้โห
5 อย่าง
ต่างกันยังไงอะอ๋อ
แตกต่างกันที่ลักษณะดอกลักษณะใบ
ครับ
แล้วก็ลักษณะการเจริญเติบโต เฉพาะคุณนายตื่นสายนี่ตอนนี้ที่สวนตัดได้อยู่ 80 สี
84คุณผู้ชม มีใครเยอะเท่าเราแล้วแน่นอน
แน่นอน ใครอยากปลูกคุณนายตื่นสายต้องที่นี่
<laughs> เป็นไง ครับ
ตอนแรกปลูกเล่นๆค่ะ
ครับ
แล้วเราเป็นคนชอบถ่ายรูปแล้วโพสต์ คนเขาก็แบบว่าชอบอยากปลูกบ้าง เราก็เลยลองตั้งราคาขาย
ครับ
เวลาลูกค้าถามเราสวนเราเนี่ยลูกค้าเขาจะสนใจว่าที่สวนเราเนี่ยมีดอกคุณนายตื่นสายที่มีสีสัน
ครับ
มีลวดลายอยู่ในกลีบดอก มีหลายๆสีอยู่ในกลีบดอก แต่เชื่อไหมคะ
ครับ
ถึงเวลาขายดีจริงๆ คือสีแดงสด
ลายชัดสีสดสวยสุดๆก็ต้องช่วงหนาวนะครับ
บานเย็นธรรมดา
เราเรียกสีบานเย็น แต่เราสังเกตสิ ในกลีบดอกมันจะมีลวดลาย เสน่ห์ของดอกไม้อยู่ตรงนี้ อยู่ที่ลวดลายในกลีบดอก
มันปลูกยากไหมถ้าคนอยากเอาไปปลูกอะไรเงี้ยฮะ
คุณนายตื่นสายเป็นไม้ล้มลุก
ครับ
ล้มลุกแปลว่าปลูกง่าย แล้วก็ตายง่าย
แล้วต้องปุ๋ยเป๋ยบำรุงดูแลไง
เราปรุงดินเนี่ยเราใส่ปุ๋ยคอกลงไปในดินเลยปรุงดินให้ระบายน้ำดี
ครับ ครับ
แล้วก็แค่เด็ดกิ่งปักชำ แล้วเดี๋ยวมันก็ออกราก
อืม
แล้วมันก็แตกแขนงออกมาเอง
เวลาพี่ยุ่งขายพี่ยุ่งขายยังไงครับอย่างนี้
ขายกิ่งละ2 บาท 60 กิ่งราคา120 บาท
ก็คือเหมาไปให้เลยเป็นเซต
ใช่ค่ะแล้วก็ค่าส่งต่างหาก
ขายเป็นเซตไปเลยโอ้
ใช่ชีพอะไรอ่ะที่นั่งตัดดอกไม้อยู่ประมาณ 15 นาทีแล้วได้เงิน 300 บาท เราก็เลยมุ่งมั่นว่ามันน่าจะเป็นรายได้ที่ดี
ที่นี่มีเฉดสีและลายใหม่ๆหายากทั้งจากนำเข้าสีใหม่ที่เกิดขึ้นเองในสวนและก็ยังมีสีพิเศษที่กำลังจะเปิดจองเร็วๆนี้ด้วยนะครับ
เนี่ยเหมือนเราเห็นเต็มๆอย่างเงี้ยมันอาจจะมีดอกหนึ่งที่สีแตกต่างมีลวดลายแตกต่างขึ้นมาเราไปเด็ดมันแล้วไปขยาย
ครับ
พอขยายไปเนี่ยดอกเขาจะออกมาตามแบบแม่และ สีใหม่เป็นคุณนายตื่นสายชนิดดอกซ้อนที่มีสีเดียวในโลก
อ๋อ
จะปลูกเป็นอาชีพดอกไม้กินได้ไม้กระถางขายเป็นกำกำหรือประดับสวยงามมีเทคนิคมาแนะนำครับ
อยากจะแนะนำว่าให้เริ่มต้นทดลองปลูกก่อน
ครับ
ให้เราเข้าใจว่าธรรมชาติเขาชอบดินแบบไหน แดดแบบไหน
ครับ
รดน้ำยังไง ปลูกคุณนายตื่นสายเนี่ยปลูกแล้วมีความสุข สามารถสร้างรายได้เลี้ยงดูคนในครอบครัวได้
ครับ
แล้วก็เลี้ยงคนงานได้
ตะลุยต่อยอด สวัสดีครับ
โอ้สวยเนาะมันอาจจะแบบว่าต่างไปจากคุณนายตื่นสายที่เรารู้จักที่มันเป็นแบบดอกเบสิกเนาะอันนี้มันดูแบบมีกีบซ้อนอะไรด้วยเนาะ
ค่ะ เนาะ มีสีสันสดใสนะคะเห็นแล้วก็สดชื่นเช้าๆแบบนี้
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ